บ่ได้มั้ยได้ปะ
เอาเต้น เต้น
อ่านะครับผมขอบคุณนะครับห้าร้อยไลค์แล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวจบเพลงนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์นะครับผมแล้วก็อ่า อ่าใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะนะครับ
มีแต่ความจริงใจและให้กับทุกคน ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราผ่านพ้นจึงมารวมตัวตนเป็นฟ้าสลึง โอละนอ เฮาฮักแพงกัน จะไม่ยอมทิ้งกัน
เนี่ย
รู้โตแล้ว
นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงจับมือกันไปนะสามสลึง
นอนเต้น
เฮ้ย
บ่มีพิษมีภัยกับไผทั้งนั้น
กับไผทั้งนั้น
มีแต่ความมันและสนุกเฮฮาอาหารแซ่บๆที่พวกเฮาค้นหา
มีแต่ความมันและสนุกเฮฮา
มามาเด้อมา มากินข้าวนำกัน
โอ้โห
สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง
อืมอืมอืม อืมกินขนม
จับมือกันไปนะสามสลึง
โอ้ดีเจใหม่ อ่ะร้องเร็วร้องเร็ว ร้องเป็นไหมร้องเป็นไหม
ยาวยาวพี่น้องยาว
อ่าพี่นกมาแล้ว
มีพิษมีภัยกับไผ มีแต่มวลอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงเพลงค่อยไอ้เราเอาเสียงเพลงขึ้นขึ้นข้างกลางเลยมันตรงกลางมันปะ
โอละนอ เฮาฮักแพงกัน
ได้
เพิ่นรู้จักว่าเขาอะ
จะ
ถ่ายเพิ่นเพิ่นก็เลยนั่น
น้อง
นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีพิษภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวน
อ่าพี่นกมาแล้ว
อ่าตอนนี้พระเอกมานะครับผมพระเอกมานะจ๊ะ
อืม ไม่ต้องเสียบเลยไล่ป่ะนะ อ่าเสียบเลยอ่ะ มีสายหนึ่งว่างนะสายนั่นนะเสียบเลยอ่ะ ไหนหมอซ้ายอ่ะเสียบเลยอ่ะ
อ่านะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวดีเดย์ขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับผมก็กราบขอบคุณนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับผมทั้งห้าร้อยสิบเจ็ดไลฟ์นะครับเนาะนะครับดีดีเดย์ก็ดีใจมากมากเนาะเดี๋ยวดีเดย์ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
อ๋อ ถ้าจบ อืม กดเลย โอ้เฟิร์นทำมาหากินอะไร <laughs> เขามาเป็นทีม อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว โอเคทุกคนนะฮะเดี๋ยว ไปชมกันต่อที่ไลฟ์สดนะฮะช่องพี่ดีเดนะครับทุกท่านนะฮะเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สามเดือนที่ใช้มากับ Galaxy